สวัสดีครับชาวโลก วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการซ่อมพื้นกระเบื้องระเบิด โดยไม่ต้องสกัดพื้น ซึ่งหน้าตาเจ้ากระเบื้องระเบิดเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรางัดมันออกมาเนี่ยที่มันปูดอย่างเงี้ย เรางัดออกมาเสร็จ มันจะลามดังแป๊ะแป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเขาก็เลยเรียกมันว่ากระเบื้องระเบิด ทีนี้เนี่ยต้นเหตุมันก็อาจจะเกิดจากการปูพื้นที่ไม่เต็ม หรือไม่อากาศที่เย็น หรือไม่ก็เป็นพวกอาคารสั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดไอ้กระเบื้องปูดแบบนี้ขึ้นมา มันก็เป็นปัญหามากๆเลยนะครับ เวลาเราจะดึงกระเบื้องที่มันมีปัญหาออกเนี่ย เราก็ต้องทำการค่อยๆขูดยาแนวทิ้ง อ่า แล้วเราก็ค่อยๆดึงกระเบื้องออกมา บางอันเนี่ยมันก็ยังติดอยู่บ้างนะครับ บางทีเราเหยียบไปมันจะดังแก๊กก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ย เราก็ต้องงัดมันออกมาหมดเลย อันไหนที่ไม่ดีต้องงัดออกมาหมดเลยนะฮะ วิธีการงัดก็อย่างที่เห็นนะฮะ จะขูดยาแนวก่อน แล้วก็ทำการสกัดบางส่วนทิ้งนะครับ แล้วก็ดึงกระเบื้องออกมา นี่ กระเบื้องที่ดึงออกมาเนี่ยก็จะต้องไปทำความสะอาดด้วยนะฮะ แล้วก็บางตัวที่พอใช้ได้ แล้วเราก็จะเอากลับมาใช้เนี่ย เราก็จะทำการมาร์กสัญลักษณ์เอาไว้ แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปทำความสะอาดอีกนะ เพราะว่าเวลาเราจะใช้พวกกาวหรือใช้พวกปูนหรือการติดโดยที่ไม่ใช่เป็นการเอาตะปูยึดเนี่ยนะฮะ มันก็จะต้องทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบร้อย อย่าให้มีฝุ่น อย่าให้มีทรายนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านตัวกระเบื้องเองก็ดี หรือตัวพื้นเองก็ดี อย่าให้มีฝุ่นเด็ดขาดนะครับ คือมีให้น้อยที่สุดนั่นเองอ่า ทีนี้พระเอกของเราก็คือเจ้าตัวกระป๋องนี้เลยครับ เซรามิกบอล ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ทำการใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ไม่พบปัญหาหลังจากใช้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เราก็เลยมาแนะนำนะ และเราก็ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ใช้เองส่วนตัว เดี๋ยวจะหาว่าเป็นสปอนเซอร์ อ่าวิธีการใช้ก็ไม่ได้ยากอะไร เปิดกระป๋องเสร็จนะ แล้วเราก็เอาเจ้ากาวเซรามิกบอลเนี่ยทำการทาลงไปในกระเบื้อง อ่า หรือตรงพื้นด้วย ทั้งสองที่เลยก็จะยิ่งดี จากนั้นเราก็ทำการกดกระเบื้องเนี่ยเข้ากับพื้นได้เลย อ่า เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะซ่อมโดยไม่ต้องสกัดพื้นแล้ว เพราะว่าโดยปกติเนี่ยหลักการที่ถูกต้องจะต้องสกัดพื้นเก่าทิ้งออกหมดเลย แต่เนื่องจากสถานที่แต่ละสถานที่มันก็มีข้อจำกัดนะ อย่างสถานที่เนี้ยห้ามเสียงดังเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันก็เป็นการยากที่จะทำงานนะ โดยไม่ให้เกิดเสียงนะครับ เพราะการสกัดพื้นจะเป็นอะไรที่เสียงดังมากๆ เราก็เลยหาวิธีจนใช้วิธีนี้นั่นแหละ ดีที่สุดละ โอเค ก็ คงไม่ได้ลงถึงรายละเอียดอย่างยาวมากๆกันนะครับ แต่ก็คงจะพอเห็นภาพอยู่บ้าง เพราะว่าหลายๆคนเขาจะใช้วิธีการแกะกระเบื้องเก่าสกัดพื้น แล้วก็ ทำเหมือนการปูใหม่เลย นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็มีข้อจำกัดอย่างที่บอก ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายชาวโลก เจอกันคลิปหน้า